ค่ะ ตัวแรกค่ะนี่ ตัวบ่ใหญ่ค่ะตัวนี้หน่อย ปูปูนะคะเนาะ ไปดูกันอีกค่ะ นี่จ้า เป็นตัวหนึ่งเลย ปูอีกตัวนี้ตัวเมย์ดอกมั้ง จ้าตัวหนึ่ง ไปดูกันอีกแล้วค่ะจ้านี่ตัวหนึ่งตัวแม่ค่ะนี่ ได้แล้วค่ะสองตัว อยู่หลุมไกลๆกัน กันต่อค่ะ จ้าได้อีกแล้วตัวหนึ่ง ขุดเอาแต่บ่เลิก ขุดง่ายนำ ได้หลายตัวแล้ว น้ำหลายหลายค่ะอยู่ให้น่ะ ฟังทั้ง กระปูกะ เนี่ยตัวหน่อยๆค่ะ ตัวใหญ่เพิ่นมาขุดเอาหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่มีปานใด แต่วางสิบกว่าตัวนี่แหละ ไปหาเบิ่งหน่อใหม่ค่ะ มันตกใส่ จะเป็นจังได สิมีสิเกิดให้บ่ ค่ะน้ำ บรรยากาศครึมๆมันฝนจะตกอยู่แล้วค่ะเนาะ เป็นครึมๆเนี่ยบ่แจ้ง ไปยำไก่ละหมาก็ได้ มานี่มานี่มา ยำขึ้นเพื่อเถียงให้อย่างเงี้ยนี่ มาเลย หมาค่ะ โอ้ใจมันอยากมานำ หมาก็ได้ ไปไหนอยู่บ่นอมันมีตอนะคะมองนี่ก้อนใหม่ก้อนนี่ บ่กล้าเข่า สงสัยจะเป็นตอหลุมอยู่ดอก หางอดก่อนว่าสิเขาไปหา นี่มันเศร้ามีแล้วบ่ไปส้มกันค่ะว่าจะได้บ่ได้ ใส่ไปละค่ะกระปูก็ได้ น้ำเอา จกเอาอยู่หู น้ำหูมัน น้ำหลุม ตะปู ค่ะ ไปดูกันอีกค่ะจะได้บ่ อุ้ยพี่น้องค่ะมาบังนี่ค่ะ น้ำไม่ค่ะบอกคิดว่าฝันว่าสิได้ ทำให้บ้านค่ะ น้อยใหญ่ใหญ่เห็นอยู่บ่ค่ะ ซูมได้บ่น้อย นี่ค่ะนะ ทำให้บ้านค่ะ น้อยใหญ่ใหญ่ ซูมซูมก็บ่ได้ ค่ะจะเอาได้อยู่บ่มันคืออยู่ในแท้ แต่มัน นอหน่อยหนึงแล้วเนาะค่ะนี่ พอแกงละค่ะนี่ จะมาเบิ่งเนาะค่ะมีไผจับกล้องให้ มาสิเลียนต่ำ นี่ค่ะได้มาละค่ะนี่ น้องใหม่ น้อยใหญ่ปะค่ะ เขาแกงค่ะตะนอเดียวนี่ สองหมานหมานค่ะมันนี่หมาน มาหากระปูเดี๋ยวน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไปเบิ่งอีกฝั่งนั่นค่ะว่าจะมีบ่ จะมีอยู่เนาะค่ะนี่ มันบ่ขั้นใหญ่ค่ะไว้มันใหญ่ก่อน ไว้มันใหญ่ก่อนนะจ๊ะเนาะ บ่เอาแตะวางวดก่อนก็เอาไว้ยังสิล่ะ พระเจ้ามาเอาก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นน้ำใหม่กอของพี่น้องเฮาเนี่ยค่ะแต่อื่นเพิ่นมาหาเนาะค่ะเนาะ ไปดุนไปชมกันไหมค่ะ ก็มีอยู่เนาะจ้าเนาะ แล้วมันนอบ่ทันใหญ่ค่ะ ตัวนี้ก็มีค่ะนี่ฟังนี่ จะได้บ่ตัวนี้ จงไว้กับตัวนี้นะคะเพิ่นมาเอาก่อน หมดก่อนค่ะมาหาเพิ่นซับเอาแล้วเนาะค่ะน้องตะนอนใหญ่ๆ จะลองเอาเบิ่งค่ะตัวนั้นมันพอได้อยู่ดอกมั้ง จะมาดุนกันค่ะ มันอยากน้ำมันไฟจับกล่องให้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะรุ่นกันค่ะค่ะนี่ ออกมาได้แล้ววันสิบ่ได้ ไปเบิ่งกันไหมค่ะ จะได้อีกบ่ ค่ะจะงูเมื่อละค่ะบ่มีค่ะ มันกำลังเป็น นอนน้อยๆเนาะค่ะเนาะเอาไว้ซะก่อน จะมาหาใหม่เนาะค่ะขั้นคนมาเอาก่อน ไปเลาะเบิ่งกระปูกันอีกค่ะ โอ้ยมันลมใช่เนาะค่ะ ซุ่มเบิดเลยค่ะ เฮ็ดเกิดให้กับไข่นะคะน่าจะได้ไปหาเลาะเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ อืม ไปทางไหนเนาะค่ะมาลมเถอะ ทกขากับสิบ่ได้ ถ้าบ่ใส่เกือบบูดนี่ เพียงแข็งหมดเลยค่ะนี่ ใส่เกือบบูดมากค่ะ โอ้ยไปทางเก่าค่ะ เอาได้บ่เนาะ เห็นตัวมันอยู่ค่ะอยู่นี่แต่มันเลิกหลาย ตัวบ่ใหญ่นะบ่เอาดอก นะคะ เราเอามันกับปูกันค่ะประธาน ออกไป หมดละมั้ง ตัวบ่ใหญ่เนาะค่ะกับปูก็ได้ ไม่สินี่มีบ่ จากมันห้อยกับปูขึ้นหรือมันห้อยหมาแลนเนาะ เป็นฟอดอยู่ วันสิตกมันจะแดดอะไรค่ะนี่ ไม่ชอบเป็นขึมๆไม่สิตกเนาะ แดดมาแล้ว เมื่อวานว่ามันสิบ่ตก ย่ามกลางเว้นช่วงเช้าไปหาบ่ายนี่ มันแดดเนาะค่ะเนาะ ประมาณบ่ายสองมาแล้วเป็นสีขึมๆฝ่าห้องมา ตกกระตกมาเลยค่ะแบบแห้งเลย จนวันฝ่าหัวเว้ย น้ำนี่ว่าตันซ่อนหงจีบอยู่ น้ำน้องสาท่วมสีบกนะคะพอดีมันตืมน้ำน้องสาให้ ในเครื่องหนองนะคะ นี่ค่ะ กระปู ลงไปเป็นหูหน่อยๆทำเป็นตัวหน่อยดอกคือ บ่มันดอก ตัวตัวไม่ ปูตัวใหญ่ค่ะ แต่ตัวหน่อย หูหน่อยๆมันซ่อนน้ำไหมเพิ่นหมากันซ่อนน้ำค่ะมันไม่เคยพอน้ำ ย่ำหยอกกันอยู่พุ่นน่ะ หมาก็ได้ โอ้ยตัวนี้มันเป็นตะลึกเลยค่ะมาจกดอกยาน นี่ค่ะ มันกำลังมุดลงไปแล้วคุณ จกเอาค่ะมันก็ขึ้นมาไว้อยู่นะคะเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวผูค่ะ มึงอีกค่ะ มันไตขึ้นมานะคะนี่ ปู จกเอาค่ะกระบอกเล็กนะคะเนาะ อีกตัวหนึงแล้ว มันกับบ่เลิกค่ะมันเลิกมันกับขุดง่ายเนาะ ดินแช่น้ำแล้วไปดูกันอีกค่ะ หมาก็ได้ งามกันมวน มวนคัก บ่เคยพอน้ำละมวน ขึ้นมาทางนี้บ่ค่อยมีหูกระปูค่ะ อึด นี่ค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ ขุดเอาค่ะเลือกหยุด แต่ว่ามันกะพอขุดได้แล้วเนาะ หากันต่ออีกค่ะ ได้แล้วค่ะ ตัวหนึ่ง ตัวแม่เนาะค่ะเนาะ หามาอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ หูหนึ่งจะลองขุดเบิ้งเนาะค่ะเนาะ อันหนึ่งนี่ค่ะ สองอันสองหูจะหาตัวหูใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะจะเป็นตัวใหญ่ นี่ค่ะ จะมาเบิ้งเนาะค่ะเนาะขุดก่อน ราคานี่ มันจะได้หู มืดมืดเห็นอยู่บ่ค่ะ หนีบมือได้นี่ โอกาสมันขึ้นมาค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ ตัวแม่พร้อม ปูแม่แหละ ไม่ร้ายละค่ะ ไปดูกันอีกค่ะ ตัวนี้มันมันออกแล้วค่ะว่ามันสิมีมันขุดลงไปแล้วบ่มี ออกแล้วเรียบร้อย ไปค่ะไปดูกันอีกต่อไปค่ะไอ้หูอยู่ค่ะนี่ หูหนึ่งหูมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ จะลองขุดมันมันจะมีบ่ การเนี่ย มันจะมีไหมมันออกหมดหรือยัง นะคะท้ารุ่นปะค่ะ มาเห็นตอนขุดแล้วค่ะหนึ่งตัว ค่ะ โอ้แม่เนาะค่ะเนาะ จะเบิ่งอีกค่ะตัวหนึ่ง โอ้แม่ค่ะ เบิ่งอีกค่ะ ตัว นี่ค่ะ ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ ไปดูกันใหม่อีกค่ะ หลุมใหม่ เบิ่งค่ะมันอยู่ในหลุม เห็นอยู่บ่ค่ะ ว่ามันมืดบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อยู่ในหลุมอะค่ะ จะออกมาได้บ่ ตัวใหญ่ใหญ่ตัวนี้ มันน่า ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่จังเลย นี่ค่ะได้อีกแล้วตัวนึงค่ะนี่นี่หลุมแล้วนะ ตัวแม่ค่ะ อีกตัวนึงค่ะพุดพร้อมกันเลย ตัวใหญ่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้หน่อย จะหนีบมือเสร็จละ ค่ะ ตัวผูค่ะตัวนี้ ไปลุ้นกันอีกค่ะ หูหนึ่ง บางค่ะมันจะถึงบ่อย่ามันเลิก แล้วค่ะ ขี้ตมโอบเลย นี่หูมันมีน้ำ ค่ะ ไปดูกันอีกค่ะนะคะเบิดมองหาค่ะ หาขึ้นมาแล้วเนาะค่ะได้หลายเติบแล้วล่ะ คันดูจังสีลงไปหาใหม่ค่ะ ผ้ากลับแล้วค่ะ จะเบิ่งเนาะค่ะไปแยกออกก่อน มาใหม่ก็กับปูมาได้หน่อยได้หลายปันไดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไปหอดเที่ยพอกัน มาหอดแล้วค่ะ มาแยกกระปูออกค่ะขนมใหม่ โอ้หยุมเอาหอดต้นหญ้าต้นหยังมานำ ไตออกกับมานำหูมันต่ำเนาะ เอาหน่อใหม่ออกก่อน หน่อใหม่ก็ได้หลายเติบเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อแกงแล้วค่ะหน่อใหม่หน่อใหญ่ กายแกงคนละหน่อใหญ่ไร หน่อใหม่ค่ะ แต่สีลงไปหาอีกนะกระปู เนี่ยคือไม่อีกแล้วค่ะตกอีกเลยละผุนก็ได้ อ่าตก ถ้าย่ามดำหน้าปันบ่ตกค่ะกับ เม็ดผุนไหล ไปสูบน้ำดำจนแล้ว เอาหินให้ออกก่อน เอ้ย ลงมาอยู่ นี่ค่ะ ได้ หลายเติบพัน ไปหาปลาเพิ่มอีกอยู่ หลังมันก่อนโอ้ย ไปจกเอาน้ำ หูมันเนาะค่ะเนาะ ราคาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น่าไม่ได้จ้าเด้อ ว่าจะมีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ